โพ เพื่อไป ทำบุญ ให้จิตใจปลอดโปร่งรวมถึงไปดูพระนอนเผื่อว่า พี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างประเทศอาจจะได้เห็นเราก็ได้ ให้เขาดูสิ่งที่สวยงามของประเทศไทย แต่วัดโพก็ปิดครับ พลาดผมก็เลยโอ้ยตายแล้วปิดหมดเลยวันนี้ปิดหมดเลยสวัสดีครั้งครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะปิด นาฬิกาโอเค ก็เลย อันนี้เป็นข้าวเหนียวมูนไปกินตอนเช้า ก่อนออกกำลังกายได้อยู่ ส่วนนี้ ซื้อเก็บไว้ไปฝาก ยามที่คอนโดส่วนเจ้านี่ของโปรด มีใครเคยกินบ้างไหมครับเนี่ย มีใครเคยกินบ้างไหมไอ้ลูกอมน้ำตาลไอซิ่ง เคยกินกดหนึ่งให้ผมหน่อย พี่โปไม่ได้มาด้วยครับ วันนี้พี่โปไม่ได้มา วันนี้พี่มากับผู้ช่วยคนหนึ่งครับแต่ให้เขาไปจัดการเรื่องของ และส่งพระแล้วก็แวบทำภารกิจนำเที่ยวต่อ แล้วก็ เซ็งครับวันนี้ที่ที่จะไปปิดเกือบหมด <laughs> ก็เลยพามาที่ที่คิดว่าไม่น่าจะปิด ที่ที่ไม่น่าจะปิด ก็เลยนี่ครับช้อปปิ้งของเป็นเสบียง จริงๆช่วงนี้พยายามควบคุม ไม่ให้ น้ำหนักมันเยอะเกินสัดส่วนมันเยอะเกิน ก็เลยซื้อเป็นของที่สามารถจะเก็บไปได้หลายวันแล้วค่อยๆทยอยกินแต่ไอ้เจ้านี่อดไม่ไหวจริงๆไอ้น้ำตาลไอซิ่งเป็นเม็ดๆชอบมาก โดยเฉพาะไอ้เม็ดสีเขียวแคนตาลูปชอบมากเด็กๆนะครับเวลาเป็นคนต่างจังหวัดเนาะคนกาฬสินธุ์แม่ก็จะมาที่กรุงเทพมาที่แถว สำเพ็งแถว โซนที่ผมอยู่ตอนนี้แหละ เพื่อ มาติดต่อมาดีลกับ ร้านค้าแล้วเอาของไปขายที่ห้างที่ต่างจังหวัดเมื่อสัก 20-30 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาจะติดเจ้านี่ไปให้ผม ผมก็จะชอบกินมากเด็กๆแล้วก็ ทุกวันนี้เวลาเห็นก็จะทำให้เรารู้สึกนึกถึงสมัยเราเด็กๆตะกี้เดินผ่านก็เลยซื้อมาอีก เนาะก็ ตอนนี้อยากจะพามาดูที่ที่หนึ่ง ที่คิดว่า ผมเชื่อว่า 95% ของคนในไลฟ์ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้อาจจะไม่เคยที่จะ มาที่นี่ เฉลยเลยเนาะเดี๋ยวให้ทายก่อนดีกว่าทายก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ให้ทาย ลองทายหน่อย ได้ไหมครับ ฮัลโหล อ้าวทำไมรู้อ่ะใช่ครับตอนนี้ ผมอยู่ที่ดีโอสยามครับ แสดงว่าหลายๆคนเคยมาช้อปปิ้งแล้วก็พามาดูโซนนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยมา น่าเสียดายที่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเพราะว่า ถ้ามาโซนนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกอิ่มเอม ในใจอีกทีหนึ่ง มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆแล้วไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ ยังสดชื่นเบิกบานได้เสมอ เบิกบานในแบบวัยที่เขาเป็น ทำให้เรานึกถึง ถ้าเราแก่ไปในอนาคตเราจะยังสดชื่นเบิกบานเหมือนป้าๆลุงๆคุณตาอาม่าที่แถวนี้หรือเปล่าจริงๆมันคือโซนคาราโอเกะของดีโอสยามครับ นี่ พามาเที่ยว ไม่เคยไลฟ์แล้วเดินอย่างนี้นะครับแต่ว่าลองดู นี่ดีโอสยามครับนี่สังเกตไหม พริ้วลมคาราโอเกะอันนี้อาจจะดูแล้วกลับด้านนะไม่เกี่ยวพริ้วลมคาราโอเกะ2ร้านคาราโอเกะทั้งนั้นเลยครับโซนนี้ ถ้าอยู่ในสภาวะปกติเนี่ยจะมี คุณตาอาม่ากงเนี่ย ร้องเพลงแทบทุกร้านเลยครับแล้วก็บางท่านอาจจะดื่มบ้างบางท่านก็ไม่ดื่มไม่ร้องนั่งเฉยๆแล้วก็ นั่งเฉยๆเลยอ่ะ บางท่านก็นั่งคุยไม่ฟังเพลงที่เพื่อนๆร้อง ซึ่งมันจริงมันเป็นบรรยากาศที่ดีเป็นเหมือนสมาคมของคนสูงวัย เดี๋ยวพอเราพามาไลฟ์ที่นี่เดี๋ยวเอาอีกแล้วแหละเดี๋ยวก็มีคนแซวเราว่า ลุงไม้ตาไม้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ผมว่าที่ที่นี้มันเป็นที่ที่ทำให้ผมรู้สึกอิ่มเอมที่ที่หนึ่งต้องบอกว่าสมัยเด็กๆผมจะ มาที่นี่ มาที่ดีโอสยามมาซื้อของเป็นประจำเพราะว่า มันจะมีของแบบนี้ครับกระจุกกระจิกเต็มไปหมดรวมไปถึง พวกร้านปืนเราก็ชอบมาดูมีร้านพวก ผ้าไหมอะไรเงี้ยบางทีแม่เขามาจากต่างจังหวัดเขาจะมาดู <laughs> และที่สำคัญมันจะมีที่ที่หนึ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงไม่รู้จัก เดี๋ยวผม แพนกล้องไปให้ดู เนี่ยครับ เป็นห้างแห่งแรกในประเทศไทย ที่เปิดเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกในประเทศไทยต้องบอกก่อนว่าที่บ้านผมทำห้างสรรพสินค้าก็เลยจะชอบ อะไรที่เกี่ยวกับห้างหรือการค้าขายนะครับ โดยส่วนตัวแล้วและนี่คือห้างแห่งแรกในประเทศไทย ซึ่งยังเปิดบริการอยู่นะแต่ว่าวันนี้เขาปิดเพราะว่าอาจจะปิดไวหน่อยอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เจ๊งนะยังไม่เจ๊งเนี่ยครับ ห้างไนติงเกล ใช่ครับห้างไนติงเกลแสดงว่าพี่ที่คอมเมนต์เคยดูอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ไดมารุค่ะไนติงเกลครับ จริงๆว่าจะพาเข้าไปดูในไนติงเกลด้วยเพราะว่ามันจะมีความ โอแฟชั่นสุดๆแล้วทำให้เรา ได้ย้อนยุคไปในช่วงแบบ 3-4-50 ปีที่แล้วซึ่งของในไนติงเกลเองจริงๆแล้วเขาก็เรียกว่า ของที่ขายก็ไม่ได้ เป็นของโบราณหรือเป็นของที่อุปโภคบริโภคหรือ FMCG เนี่ย ที่แทบจะเอาตรงๆคิดว่าคงได้กำไรไม่เยอะแต่เหมือนเขารักษาไว้เพื่อเป็น story ของ ห้างสรรพสินค้าในประเทศไทย แล้วก็เป็น story ของเจ้าของเองที่เขาก็คงมีความสุขกับ สิ่งที่เขาได้สร้างมาแล้วมันยังคงอยู่อะไรเงี้ยครับ โอเค แต่ก็ยังอยากทำบุญอยู่นะต่อให้ ร้านไวนิลจะล่มหรือวัดโพจะล่มก็ตาม แต่ผมคิดว่าที่สุดท้ายเดี๋ยวผมจะพาไป ทำบุญดีกว่า เพราะว่าช่วงหลังๆมา เวลาไปทำบุญจะเป็นการทำบุญแบบ วิ่งเข้าไปไหว้พระ ถวายอะไรก็ตาม แล้วก็ออกมา ไม่ได้พาโซเชียลเข้าไปดูในโลกที่ผม ก็ไปโดยเฉพาะสมัยเด็กๆที่ไปบ่อยมากวัดจะไปถวายสังฆทานทุกอาทิตย์หรืออาทิตย์ละ 2-3 ครั้งสมัยก่อนนะสมัยก่อนแต่โตขึ้นมาอาจจะนานๆที 3-4-5 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง วันนี้คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ไม่ใช่พาไปดูพาไปทำบุญ แบบง่ายๆแบบผมนะครับเพื่อชำระล้างให้จิตใจมันสงบขึ้นสักหน่อย เนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ต่อไปครับ แป๊บนึงนะกดปิดก่อน